สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์และลัคนากันย์นะคะ มาแล้วนะกับคลิปเรื่องราวความรักของคุณ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง จะเป็นพลังงานแบบไหน มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามสถานการณ์ไปด้วยกันนะ สำหรับคู่รักของคุณนะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไง แล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สำหรับคู่รักที่เพิ่งจีบกันชอบกันนะคะ มาดูซิว่าคุณและเขาจะมีการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านั่นเอง ความรักของคุณจะแน่นแฟ้นไปมากกว่าเดิมไหมทำนองนั้นนะคะ แล้วก็เทศกาลปีใหม่นี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ สำหรับชาวราศีกันย์นะ จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั่นเอง การแบ่งวันที่นะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ ก็คือรับชมของช่องไหน ก็ยึดตามหลักของช่องนั้นนะ เพราะว่าแต่ละช่องก็แบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมเท่านั้น ตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ทำนองนั้นเนาะ ตรงไหนดีก็เก็บเอาไปเป็นกำลังใจนะคะ ตรงไหนที่เป็นพลังงานด้านลบก็ขอให้คุณเอาไปเป็นข้อระมัดระวังป้องกันที่จะให้เสียหายกับความสัมพันธ์ของคุณน้อยที่สุดทำนองนั้นนะคะ ลัคนาราศีก็ได้ก็ดูได้นะคะ เอาล่ะไพ่หลักของความรักคุณนะคะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ความรักที่ ยังอยู่ในช่วงของการเลือกเลือกดูดูกันนะคะ หรือไม่แน่ใจกับคนรักของคุณแล้วนะคะ สำหรับในบางกรณีนะ ก็ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนของคุณอยู่แล้ว แต่ลักษณะเบื่อแฟนนะคะ อยากจะบริหารเสน่ห์ อยากจะให้คนอื่นเข้ามาคุยกับคุณนะคะ บางทีนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึก คุณอยากได้รับความอบอุ่น อยากได้รับความใส่ใจทำนองนั้นนะคะ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ สำหรับในบางท่านก็จะมี ในเรื่องของคนที่เป็นอดีตนะคะ คนที่เป็นอดีตเนี่ยที่จะเข้ามาคุยกับคุณหรือทักคุณมานะคะ เขาจะมาชอบหรือว่ามาจีบคุณไหม อันนี้มีความเป็นไปได้สูงด้วยจากหน้าไพ่นะคะ จะมีคนที่อาจจะตั้งแต่สมัยเรียน ตั้งแต่สมัยเด็กๆ คุณจะได้เจอกับเขาแล้วทีนี้เป็นการถูกตาต้องใจกัน ได้คุยกับเขาแล้วรู้สึกดีทำนองนั้นนะคะ ระวังคุณจะเผลอใจไปกับเขาด้วยนะ ชาวราศีกันย์นะคะ บาง บางคู่อ่ะ ทั้งๆที่คุณก็มีแฟนอยู่แล้ว แต่ แต่ได้คุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกหวั่นไหวไปกับเขาไงนะคะ ขอให้คุณพยายาม เอ่อ มั่นคงกับจิตใจคุณหน่อยนะ ส่วนอีกหนึ่งกรณีนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าคุณวางแผนในเรื่องของอนาคตกับเขา วางแผนการใช้ชีวิต วางแผนการเงินกับเขา แต่ทีเนี้ย เหมือนกับว่าแผนนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ ตั้งเป้ากันเอาไว้นะคะช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยระวังคำพูดนะคะระวังอะไรที่จะกระทบกระทั่งกันด้วยนะคะการที่เขาและคุณก็ดื้อใส่กันทิฐิใส่กันเนี่ยในบางกรณีก็ถึงขั้นที่จะเงียบใส่กันไปเลยแล้วก็หายกันไปเลยไม่คุยกันนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย นะ จะมีการที่งอนกันแล้วทีนี้ไม่คุยกันเลยไม่ได้เจอกันทำนองนั้นนะคะลักษณะจะเป็นแบบนั้นก็ขอให้ระวังด้วยนะคะในบางกรณีนะก็จะมีเรื่องของการเงินเข้ามานะคะสำหรับท่านที่เป็นครอบครัวนะมีเรื่องการเงินเข้ามาเป็นปัญหาทำให้คุณและคู่รักของคุณต้องระหองระแหงกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเป็นเรื่องของคนอื่นนะคะเรื่องของการวางแผนอนาคตก็ตามนะคะถ้าคุณไม่ปล่อยวางถ้าคุณไม่ถือสาเขามากนักนะคะแต่ทีเนี้ยในลักษณะที่ คุณก็มีทิฐิสูง เขาก็ดื้อ ก็ไม่ได้ยอมกันนะคะในบางคู่นะก็เป็นในเรื่องของความทิฐิสูงมากๆคือไม่ยอมกันเลยอะค่ะทั้งๆที่รักกันแต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรบอกออกมาแต่ก็ไม่ยอมแสดงความรู้สึก ได้แต่คิดไปเองคิดคนเดียว อันนี้ในบางท่านนะคะชาวราศีกันย์นะคุณจะเป็นในลักษณะนั้นแล้วก็คนรักของคุณก็เป็นด้วยไง ต่างคนต่างที่จะดูเชิงซึ่งกันและกัน ดูว่าใครจะทักก่อนดูว่าใครจะคุยก่อน คือจะไม่ยอมเข้าหากันจะไม่ยอมเข้าไป คุยกันดีๆอ่ะทำนองนั้นนะคะทั้งๆที่ก็รักกันอยู่ คือ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเด็กสูงมากเลย ในบางกรณีนะคุณอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่ามากๆเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านอายุนะคะเขาโตกว่าเยอะๆแล้วก็คุณเด็กกว่าเยอะๆอะไรทำนองนั้นนะคะเป็นความแตกต่างทางด้านอายุนั่นเองนะคะแล้วทีเนี้ยก็เลยทำให้ทัศนคติในการใช้ชีวิตของคุณและเขาเนี่ยไปกันไม่ได้นะเขาคิดอีกอย่างนึงคุณก็คิดอีกอย่างนึงทำนองนั้น แล้วมีการประชดประชันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะสินะ สำหรับในบางกรณีนะคะท่านที่เป็นคู่รักใหม่คือจะมีความไม่แน่นอน นะคะอะไรที่ยังคลุมเครืออยู่อะไรที่ยังไม่ชัดเจนก็จะเป็นต่อไปนะคะ เขาเหมือนกับว่าพยายามที่จะ ไม่พูดเรื่องสถานะไม่พูดเรื่องความรู้สึกหรือไม่แสดงความชัดเจนกับคุณน่ะ ประมาณนั้นกักนะคะ ระวังด้วยนะคะสำหรับพลังงานนี้พลังงานความไม่ชัดเจนเนี่ยเพราะอะไรนะคะทำไมเขาถึงดู ดูไม่มั่นคงเลยอะดูเฉยๆดูอะไรก็ได้เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้อะประมาณนั้น แล้วก็ไม่ยอมชัดเจนสักทีนะคะเป็นยังไงมาดูซิ The World นะคะ The Hermit อืม เขารอความแน่ใจนะคะ รอความแน่ใจว่า เอ่อ เราจะเข้ากันได้ไหม หรือว่ายังไม่แน่ใจในตัวเองว่าเขาชอบคุณจริงๆหรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะ คือตอนนี้เขาอาจจะดูไม่จริงจัง แต่ใน ใน ในช่วงต่อไปนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราได้เจอกันมากขึ้นหรือคุยกันมากขึ้นเนี่ย การที่คุณและเขาจะรู้สึกดีๆต่อกันหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ มีนะคะ แต่ขอให้ค่อยๆเป็นค่อยไป ตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นหนทางจะจริงจังนะคะ ดูเขาก็ไม่ ไม่กระตือรือร้นน่ะ ทำนองนั้นนะคะ อ่ะ ยังไง อธิบายต่อหน่อยนะคะ แล้วยังไงต่อจะดีขึ้นไหม อ่า อื้อหือ ดีนะ ที่แม่หมอเปิดไพ่นะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะจีบกันชอบกันนะคะ หรือว่าคบกันได้ไม่นาน ดูเขาเหมือนไม่ได้จริงจัง ดูเหมือนเขาไม่ได้จริงใจนะคะ แต่ทีเนี้ยใน เวลา เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราได้คุยกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกดีกับเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เขาจะรู้สึกดีกับเราแบบที่เขาก็อธิบายไม่ได้นะคะ เป็นการค่อยๆซึมซับประมาณนั้น แล้วทีเนี้ยตัวของเขาเองอาจจะพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์พยายามเพื่อเราเองนะคะ เมื่อเขาแน่ใจในตัวคุณแล้วนะ เขาจะพยายามมากๆ พยายามที่จะเข้าหาคุณทำนองนั้นนะคะ ตอนนี้แลดูเหมือนกับว่าเขายังสับสนในตัวเองอยู่นะ อ่า สำหรับท่านที่เป็นครอบครัวมาดูซิ เหมือนกับว่า <chuckles> เซ็งคนรักนะคะ เบื่ออยากจะมีแฟนใหม่ พลังงานนี้เป็นยังไง เบื่อคนที่บ้าน อ๋อ ความคิดมากนะคะ คือคุณต้องการความโรแมนติกอะ คุณต้องการที่จะให้เขาสนใจคุณมากขึ้นนะคะ คือ แสดงความรู้สึกกับคุณให้คุณได้รู้ว่าคุณสำคัญ หรือว่าการที่ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ความหวานเนาะ ขาดความหวานไปนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น ถ้าชาวราศีกันหรือว่าชาวสองก็ได้ ทำอะไรที่ น่าตื่นเต้นหรือพยายามสร้างความรักของเราให้หวานขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ ไม่ก็เป็นการแสดง ไปพูดอะไรที่หวานๆกับเขาอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นนะ ชีวิตที่ขาดความหวานนั่นเอง ยังรักกันดีอยู่นะคะ แต่ก็คอยเติมน้ำตาลกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะผ่านไป ในเรื่องของการที่ประชดประชันกัน ไม่พูดตรงๆไง แต่เลือกประชดกัน ต้องการแบบนี้ นะคะ แต่ไม่พูดว่าฉันต้องการแบบนี้นะ ฉันเลือกที่จะทำประชดนะ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะกระตุ้นให้เธอทำอะไรสักอย่างนึง หรือไม่ก็อยากจะให้รู้ว่าเรายังสำคัญอยู่ไหม ยังรักเราอยู่ไหมนะคะ ประมาณนั้น อ่ะนะคะ ขอบทสรุปให้กับชาวราศีกันย์นะคะ พยายามปลดปล่อยความทิฐิของตัวเองลงด้วยนะ แล้วก็ความดื้อของตัวเองนะคะ ความเอาแต่ใจด้วย ไม่ว่าคุณหรือเขาทั้งทั้งคู่อะค่ะ ประมาณนั้น ไม่ใช่แต่คุณหรือไม่ใช่แต่เขานะ ที่ไพ่ขึ้นคือทั้งคู่นะคะ ทิฐิมากมายเหลือเกินทั้งที่ก็รักกันนะคะ ใจตรงกัน รู้สึกดีๆต่อกัน แต่ไม่แสดงออกมา ไพ่บอกว่าขอให้คุณพยายามนะคะ อย่าหันหลังให้เขามากนักนะ อย่าทำตัวเฉยชา อย่าเย็นชา อย่านิ่งกับเขามากนักนะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณน่ะเป็นผู้ที่ เอ่อ เป็นผู้นำในความสัมพันธ์เนี้ย ให้คุณแสดงความรู้สึก หรือไม่ก็เสนอในการที่จะไปกินข้าวกัน ไปเที่ยวกันนะคะ ชวนเขาให้บ่อยๆ ทำนองนั้นนะคะ เป็นฝ่ายเริ่มต้นชวนเขาออกเดทก็ได้ นะ หรือว่าชวนเขาไปทานข้าว หรือเป็น เป็นผู้ที่ สร้างความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคะ ประมาณนั้นนะ ให้คุณ พยายาม แล้วจะดีขึ้นนะคะ เขาจะดูความพยายามคุณด้วยนะ ว่าความพยายามของคุณมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังเบื่อคุณมากมายเหลือเกินเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ยังไม่อยากจะเลิกนะ ยังไม่ ยังไม่อยากมีคนอื่นแหละ แต่ก็ คุณเฉยชากับเขามากเหลือเกิน เย็นชามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นิ่งเลยอะ เนาะ เขาต้องการที่จะ ต้องการความหวานประมาณนั้นนะคะ เอาใจเขาเยอะๆหน่อยนะ ก็ปีใหม่มีของขวัญให้นะคะ พาเขาไปทานข้าว พาเขาไปเจอครอบครัวเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดี แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะกับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ สำหรับ การติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กรุณากด subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในกรณีที่แม่หมออัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเอง ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ แม่หมอได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ ก็แอดเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อนก็ได้ เพราะเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาจองคิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ควรที่จะเอายังไง ควรที่จะแก้ไขตรงไหนนะคะ เขาจะปรับปรุงตัวเองดีขึ้นหรือเปล่าด้วยนะคะ บางครั้งการส่องไพ่ การเปิดไพ่อาจจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ สำหรับการติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ